พันเอกเจษฎาเฟื่องฟูผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลสินธนาที่ที่เดินทางเข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง โดยกิจกรรมครั้งนี้เป้าหมายเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้แก่เยาวชนโดยมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ศึกษาและซึมซับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงได้เรียนรู้อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความตระหนักรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติและได้ฝึกปฏิบัติด้านเกษตรทฤษฎีใหม่นอกจากนี้ยังมีการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดีและเสริมสร้างความภูมิใจในสถาบันหลักของชาติอีกด้วย